สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาดูหินไหมทองไซส์ใหญ่กันบ้าง ไซส์ประมาณ 11-12 มิลนะคะ เกรดใสสวยเลย เดี๋ยวน้องโรตีโชว์ให้ดูทีละหนึ่งชิ้นเนาะ ทีละชิ้น ตามนี้เลยสวยมาก นี่ค่ะ ไซส์ 12 นะคะ สำหรับหินไหมทองก็ร่ำรวยเงินทองนำพาซึ่งความมั่งคั่งนะคะ ยกระดับฐานะของผู้ที่สวมใส่ สำหรับใครที่แบบว่าอยากเสริมด้านการงานการเงินต้องแนะนำเลยค่ะ หินไหมทองค่ะ ตัวนี้น้องจัดโปรอยู่ที่ 3,000 นะคะ ไซส์ 11 ถึง 12 มิลนะคะ 3,000 บาทส่งฟรี เก็บปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่ม อันนี้เป็นเกรดใสเลย ไหมชัดทุกเม็ดเลย ตามนี้เลย ของจริงจะสีสวยกว่านี้นิดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ไหมขึ้น การขึ้นไหมเต็ม เป็นแบบเกรดใส ติดหมอกน้อยมากค่ะ ติดหมอกน้อย แต่ส่วนใหญ่จะออกใสมากกว่า โอเค เส้นนี้ก็สวย อันนี้ 12 เนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีติดหมอกบ้างเนี่ยค่ะ ตามด้วยแบบแร่และควอตซ์ธรรมชาติ ก็เป็นเกรดที่แบบปกติอาจจะมีบ้างเนี่ยค่ะ ที่จะติดหมอก แต่ก็ถือว่าน้อยนะเนี่ย อันนี้ใสทุกเม็ดเลย ไซส์ 12 สวย อันนี้ก็จะออกประมาณ 11 มิลหน่อย 11 11.5 อันนี้ก็ไหมชัดเนี่ยค่ะ ขึ้นแบบเป็นแบบไหม cat eye ด้วยบางเม็ดเนี่ยค่ะ นี่ก็ cat eye cat eye เดี๋ยวใส่ไปแล้วจะยิ่งใสขึ้นอีกค่ะ แล้วก็เส้นอาจจะขึ้นนะสำหรับบางคนเนี่ยค่ะ ไหมสวยมาก เส้นนี้ก็สวย สามารถวัดรอบแขนมาได้เลยนะคะ น้องสามารถทำให้ใส่พอดีได้ เนี่ยค่ะ นี่ก็ไหมเต็ม อุ๊ย มีมดด้วย <laughs> นี่ก็สวย แต่เส้นนี้ก็สวยประมาณ เส้นนี้ใสมากสวยค่ะ เดี๋ยวยิ่งใส่ไปจะยิ่งใส ควอตซ์ใหม่ก็จะเพิ่มยิ่งขึ้น นี่เลย ชอบชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาก่อนได้ แล้วเดี๋ยวน้องโชว์ให้ ชิ้นละ 3,000 บาทค่ะ พร้อมส่งฟรีปลายทางฟรีค่ะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ